เดี๋ยวเราจะไปตามข้อมูลของนกกระสานวล ผืนป่าเห็นแล้วใช่ไหมครับ
นี่ครับตัวดำๆนู่นข้างๆประตูน้ำ
ตัวดำๆ เดี๋ยวเรายืนอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันเดินไปใกล้เดี๋ยวมันจะบินไปไกลนะ
มันอยู่ในรัศมี180
โอเคตรงนี้เราสามารถ เดินไปหามันได้อยู่
มันอยู่ใน
ไหนระหว่างนี้ เราจะ อ่านข้อมูลของนกกระสานวลให้ครูฟังหน่อยครับ
กระสานวลเอานกวัยอ่อนหรือนกเต็มวัยดี
นะเอาทั้งสองอย่างเลยสิ
โอเค มันมีทั้งสองอย่างนะ
ครับ
4 3 4 5 3
อือฮึ
4 5 3โอเค นกกระสานวลปากเหลือง ขนลำตัวเทาหัวและคอขาวด้านหน้าคอมีลายขีดดำเป็นเส้นประ หลังตาและ ขนยาวคล้ายเปีย ที่ท้ายทอยดำขนปีกบินเทา เข้มเกือบดำชุดขนผสมพันธุ์ปากสีส้มสด หัวและคอขาวมากขึ้น ด้านหลัง สีเทาสดใส ขึ้น นกวัยอ่อน หน้าผากคอและลำตัวเทาปากเหลืองคล้ำไม่มีขนเปีย ยาวที่ท้ายทอย เสียงร้องกวากหรือรากถิ่นอาศัยทุ่งนา และ พื้นที่ชุ่ม น้ำต่างๆทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มปัจจุบันเป็นเพียง
อ๋อเอาไปทิ้งเลยนี่เก็บไปทิ้งเลยใครไม่รู้ทิ้งเอาไว้เนี่ย
นก อพยพพบบ่อย นู่นไงนู่นไงนู่นไง
โอเคป้าเดี๋ยวเราเดินไปดูมันใกล้ๆครับไปเดินนำหน้าครูไปเลย
โอเค ใครมีว่าใจเดินนำนาไทย ป้
อ้าว
องดูตอนเดี๋ยวไปเก็บข้อมูลกันก่อน
ปกป้องถุงใส่หนังสือไปไหน
ดูที่ครูใช้มั้ง
ไม่ครูให้ปกป้องถือ
เราปกป้องเอาไว้ตรงไหนนู่นไงนู่นข้างหลังครูใช้
อยู่ไว้ตรงไหน ไปเก็บมาเลยอย่าทิ้งของแบบนี้ โอเค
เดี๋ยวเขาไปเก็บข้อมูลให้ชัดๆเลย
เดินตามพี่ผืนปลาไปเลย ค่อยๆไปนะอย่าส่งเสียงดัง นู่นมันยังอยู่ไกลอยู่เลย นู่นมันอยู่นู่น
เสมอในรัศมี80อยู่ห่างจากประตูน้ำ
ไปดูไปเช็คดูซิว่ามันใช่กระสานวลตามที่เรา วิเคราะห์กันไหม เอากล้องไปเอากล้องไปด้วยใครเอากล้องไปใครจะเอากล้อง ไป เอากล้องส่องไปด้วย
ส่งมา
เอาหนังสือมาเก็บก่อนเพราะเราอ่านข้อมูลไปแล้ว
ผู้ใหญ่ เดี๋ยว
ไป
แดงเข้าเลย
เอานี่ใส่
ผู้ใหญ่เดี๋ยว ครูใช้
เอาใส่ในถุงให้ครูเดี๋ยวครูจะถือให้
เขาไปเก็บข้อมูลสักหน่อยนะ
บอก ว่าใช้ไม่ได้
หือ
แต่
ใช้รออยู่นี่
เอ้ยถืออยู่
อะไร
ใช้รออยู่นี่นะ
ครับ
มันมีสอง
ใส่ไปใส่ไปหนักไหมเนี่ยหนังสือหนักไหม
ไม่หนัก
ไม่หนักอะไม่หนักก็ถือนะ ถือไหวไหม
แค่เบาๆเนี่ยเบาเบาเบามากเลย
โอเค งั้นปกป้องถือให้ครูนะครับ โอเคเยี่ยมมากตีมือหน่อยโอ้อย่างนี้สิทำงานเป็นทีมไป ไปค่อยๆเดินเข้าหามันอย่าให้มันหนี
เรามีทีมเยอะ
ปรับเนี่ย
ฮะ
ใครเป็นคนปรับเนี่ย
ปรับอะไร
ปรับสายตาเนี่ย
ไหนอ่ะก็นี่หมุนนี่ไง
ปรับสายตาบ้างไง
อือฮึปรับเป็นไหม
ได้เสียงเครื่องบิน
ได้ยินเสียงเครื่องบินด้วย เห็นไหมเห็นชัดไหมครับ
แต่น้อยก็ได้
แต่มันอยู่ตรงไหนอะเห็นแต่ท่อนไม้มันเอียงๆอะ
มันเอียงๆนี่ปกผืนป่าลองส่องใหม่ๆส่องไปที่ประตูน้ำก่อนส่องไปที่นู่นน่ะ ประตูน้ำแล้วก็ดึงกล้องลงมาข้างล่างนิดนึงให้เห็นพื้นน้
แล้ว
ำแล้วก็
บ้องเราไว้ไหน
ดูตอน เลี
ประตูน้ำ
ยบทางดินที่มันเป็นดินกับน้ำอ่ะ
ดินกับน้ำเหรอ
พื้นที่ที่มันเป็นดินกับน้ำอ่ะ
ดินกับน้ำเหรอ
ใช่ก็นี่ไงก็เห็นไหม
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นไง
คอมัน
ใช่ใช่ใช่ลองดู
เห็นแต่เห็นไม่ชัดมันอยู่ไกลเกินอ่ะ
ก็เดินเข้าไปอีกสิครับ อย่าส่งเสียงดังนะครับ การดูนกไป
จะพงอยู่ก่อนเดี๋ยวไปข้อมูลกัน ฟังดูก่อน ฟังอย่าเพิ่งเดินฟังอยู่กับผู้ชายไปก่อน เดี๋ยว
ปกป้องมาหาครูนี่มาเดี๋ยวให้พี่ผืนป่าย่องเข้าไปหาเลยสิ
หยุดก่อนฟังหยุดไปอยู่กับผู้ใหญ่
มาเร็ว
ไปอยู่กับ
มาอยู่ครูนำไปเลยผืนป่านำไปเลย
เดี๋ยว
อย่าให้นกบินนะ
แต่ถ้า นกมัน ไก่อยู่หลังรถแมคโคร
อือฮึ
เดี๋ยวเราก็จะเห็นชัด
ใช่
ไปอยู่หลังรถแมคโคร
ใกล้ได้อีกไปใกล้ได้อีกไปตอนนี้มันไกลอยู่ใกล้ได้อีก
ถ้ามันเกาะอยู่บนหลังคาของรถแมคโครเดี๋ยวพวกเราจะเห็นชัดขึ้นนะ
โอเคตามครูมาแล้วกันเดี๋ยวครูนำนะ
เดินเบาๆ
ถ้าครูบอกว่าให้หยุดก็หยุดนะครับ เดินนิ่งๆ เดินธรรมดาธรรมดา
เราต้องตัวนิ่งแบบนี้
มันแค่นี้มันเรื่องแต่เพื่อนไม่ได้เลย
นกพวกนี้ตามันจะไวมากเพราะว่าคอมันยาว
เดี๋ยวคุณยายขอส่องตรงนี้หน่อยนะ
ถ้ามันเกาะอยู่บนหลังคาของรถดำเดี๋ยวพวกเราก็จะเห็นชัดขึ้น
นิ่งๆก่อนดูพี่ผืนป่ามาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
เดี๋ยว เราจะเจอ ยางโทนกระสานวลดำไหม
เดี๋ยวก็รู้มันจะมีนกอะไรบ้างเดี๋ยวก็รู้
สานวลดำเดี๋ยว เราต้องมาดูกระสานวลดำก่อน
โอเคเดี๋ยว
สบายสบาย
เราจะเอาพื้นที่ตรงหลังพุ่มไม้ตรงนี้เป็นที่บังไว้ก่อนแล้วก็
เป็นที่บังไม่ให้เห็นเรานะ
ใช่ไม่ให้มันเห็นเรา
มันจะได้อยู่อย่างสงบสติ
มานี่คือปกป้องมานี่อย่าเพิ่งไปทางนู้น ต้องเดินนี่ตรงกับต้น เดินมานี้อ้อมมาอ้อมมาตามครูมาเดี๋ยวครูนำก่อนนะตามครูมา โอเคห้ามส่งเสียงดังแล้วนะ พื้นป่ายืนอยู่ตรงนี้ เนี่ยแล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ แล้วก็มอง ส่องไปเห็นชัดไหม
ชัดอยู่
ชัดอยู่นะ
แต่ยังไม่หัน
แต่มันย้อนแสงหน่อยใช่ไหม
ใช่แต่มันยังไม่หันสีปากเลยอะ แต่ยังไม่เห็นสีปากเลยนะ
ต้องการเห็นสีปากใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นเราเบี่ยงไปทางหลังแมคโคร
แมคโครมันหันสีปากดิ
ตอนนี้เราย้อนแสงอยู่ไงครับ
ตอนนี้เราถ่ายยังแสงอยู่แสงมันอยู่ตรงนี้แต่เราไปหลบที่รถแมคโครรถแมคโครมันไม่ได้โดนแสง
โอเคไปดูสีปากให้มันชัดๆหน่อย
รถแมคโครมันไม่ได้โดนแสงนะ
แล้วเมื่อกี้อ่านสีปากมันสีอะไรอ่ะ
สีปากมันสีเหลืองไง เมื่อกี้มันยังโทษ
นั่นมันยางโทนนะ
อ๋อนี่เหรอ อ่านอ๋อ เดี๋ยวขอเปิดไกด์หน่อยยัง
อ่านดูอีกทีนึงสิ
ค่ะ
ไหนให้พี่ผืนป่าอ่านเบิร์ดไกด์หน่อยปากมันสีอะไรอ่ะ มันได้อธิบายไว้ด้วยไหมล่ะ
ที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้มันเป็นยังไงนะ
ใช่
ขอหาสีปาก
อือฮึ
ไหน
ไหนลองหาสิ
225 225 200 225
แล้วนั่นเล่นอะไรอยู่ครับปกป้อง
เจอละสีปาก
เอ๊ะ
อ๋อสีปากเหลือง
สีเหลืองเหรอไหนดูสิ
นี่ไงอยู่ภาพนี่ไง
นกไหนกระสานวลนะ
นี่ไงก็
ปากเหลืองขนลำตัวสีเทา หัวและคอขาวไป
หัวและคอขาวใช่ไหม แล้ว
ปากเหลืองขนสีเทา
เดี๋ยวขอน้ำหน้าไปก่อนนะ ว่างไปก่อนเดี๋ยวขอน้ำหน้าไปก่อน
เป้าหมายเรานู่นหลังรถแมคโครนะ
โอเค
อย่าให้มันตกใจแล้วกันเดินไปนิ่งๆห้ามส่งเสียงไป
นี่ไงเรา เฮ้ยลูกกล้องมาหาคุณใช้กัน กล้องเดี๋ยวไปเก็บข้อมูลก่อน
ปกป้องมาอยู่ครูก่อนมาอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวให้พี่ผืนป่า นำไปก่อนมาเร็ว ให้พี่ผืนป่าไปก่อนเลยไปเลยหลังรถแมคโคร
ครูชาย
ครับ
กี้เพิ่งเห็นนกบินผ่านมาตรงนี้
ใช่
เมื่อกี้
อ้าวไปแล้วเห็นไหม ไม่ทันแล้วมันไปแล้ว
ด้านล่างปีกสีขาว
ด้านล่างปีกสีขาว เอ๊ะมันไปไหนแล้วครูจับกล้องไม่ทันนู่น
แต่ตาเราเห็นอยู่นะ ตาเราเห็นอยู่ ด้านบนปีกเฮ้ยมันมาอยู่ ด้านบนปีกสีเทา มาดูดิด้านบนปีกสีเทา
นี่
ด้านบนปีกสีเทานั่นเหรอ
ใช่ไหม
นั่นไงด้านบนปีกสีเทานะ
น่าจะใช่กระสานวล
ใช่
แล้วสีขาวด้านล่างนั้นอีกตัวหนึ่งกล้องส่องถึงไหมเนี่ย
บันงาขอทดสอบก่อนนะ มันอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ใกล้ๆกับนกกระสานวลนั่นแหละ
กระสานวล
สีขาวนะตัวอะไร
โอเค ตัวเล็กๆยางควายไหมยางควายตัวเล็กๆอ่ะ
ยางควายเหรอไหนลองดูซิ
เป็นไง
ลักษณะยางควายเป็นยังไง
ผู้ชายเป็นไง
ครับ
ปากสีอะไร
ปากสีดำ
โอเคเขาเปิดไปหน้า ปากสีดำใช่หรอ โอเคปากสีดำ อันนี้มันนกยาง ปากสีดำมันหรอโอเค ต้องหาเจอก่อน
นกตัวสีขาวเมื่อกี้เป็นยางอะไรที่ปากสีดำครับ
ปากสีดำเหรอปากสีดำแล้วก็เขาล่ะ
สีขาวอะแต่เท้านี่ครูไม่เห็นนะมันหายไปไหนไม่รู้ละ
หนังรอบตาล่ะ
โอ้มันไกลไปอะ
หนังรอบตาไม่มีเหรอ
ไหน ถ้าเป็นปากสีดำนี่เป็นนกอะไรมั่งเนี่ยยางอะไรมั่ง
ปากสีดำเหรอปากสีดำ
ยางเปีย
มียางเปียแล้วก็นกยางจีนเออใช่ แล้วก็ นกยางทะเลตัวนี้แล้วก็นกยางจีนตัวนี้
ถ้ามีปากสีดำแล้วก็ตัวสีขาวอ่ะ
ปากสีดำตัวสีขาวเหรอ
อือฮึ
ปากสีดำตัวสีขาวเหรอแล้วก็แข้งสี
อือฮึ ยังไม่ต้องพูดถึงแข้งอ่ะเอาแค่ปากสีดำกับตัวสีขาวมีนกอะไรบ้าง
โอเค ปากสีดำกับตัวสีขาวเหรอ
อือฮึ
ปากสีดำกับตัวสีขาวก็มีนกยางเปียเป็นนกไก่อ่อนแล้วก็
ฤดูผสมพันธุ์มันจะแตกต่างจากวัยอ่อนตรงไหนนะ
ฤดูผสมพันธุ์จะแตกต่างจากวัยอ่อนก็คือ
ตีน
ตีนมันจะเป็นสีเหลืองแล้วก็เล็บมันจะเป็นสีดำ
ถ้า แต่ถ้าเป็นวัยอ่อนนี่มันจะเป็นสีดำทั้งแข้งทั้งตีนเลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่แล้วตรงนี้มันจะเป็นเกือบดำไงตรงนี้มันจะเป็นเกือบดำ
ครับ โอเค
เสียงรถมันดังเกิน
เราก็ได้ความรู้นกเท่านี้เดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับการตะลุยดินแดนนกหนองเลงทรายเรา ครับ
โอ้โหมัวแต่แบกหนังสือ แดงหมดเลย
<laughs> โอเคครับถ้ายังไงเราบายบายท่านผู้ชมก่อนเด้อบายบาย โอ้ ปกป้องครับบายบาย
ก็ไปดูที่บ้านก็กดไลค์ช่องนี้เลยโคตรยาว
รถอะไรมาตรงนี้แล้ว เนี่ย
เฮ้ยอันนั้นมันนกยางควายนกยางควายตัวเล็ก ตอนแรกนึกว่านกยางควายตัวใหญ่อะ โอ้โห